นี่นะคะเพื่อนๆปลาสวายแล้วหมกปลาสวาย นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเราตักพริกแกงเราเมื่อกี้นะจ๊ะมาใส่นะจ๊ะ ตามแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆแล้วแต่นะจ๊ะใครๆชอบแบบไหนก็เอาเลย แบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆคลุกเข้าไป แล้วก็ปลาร้านะจ๊ะเพื่อนๆนี่ปลาร้า แล้วก็นี่ไข่นะจ๊ะเพื่อนๆไข่หนึ่งลูกไข่แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็คลุกนะจ๊ะเพื่อนๆแบบนี้ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็คลุก หมักให้เขาเข้ากันนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ นี่นะจ๊ะ แล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆใส่วุ้นเส้น แล้วก็ใส่ผัก ใส่ผักขนาดนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็คน เพื่อนถ้าเราห่อเสร็จแล้วเราก็ใส่ซึ้งนะจ๊ะ หมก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  หมกเรานะจ๊ะ นี่ ได้หกหมกนะจ๊ะเพื่อนๆตกลง เอาให้เขาห่างกันหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะไม่สุกนี่แบบนี้นะจ๊ะ สุดท้ายได้หกหมกนะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า หมกปลาเรานะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่นะคะเพื่อนๆปลาสวายแล้วหมกปลาสวาย